ถือเป็นอีกหนึ่งคู่รักนะคะที่น่าจับตามองเอามากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับสาวแพรวพราวแสงทองกับหนุ่มซันวงศธรนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าทั้งคู่นะคะก็ทำเอาถึงขั้นช็อกวงการกันไปเลย หลังจากที่ทางด้านของหนุ่มซันวงศธรนะคะได้มีการคุกเข่าขอสาวแพรวพราวแสงทองแต่งงานในวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทั้งคู่นะคะก็ยังได้มีการปล่อยคลิปโมเมนต์สุดหวานค่ะเพื่อเซอร์ไพรส์ให้กับ FC แฟนคลับนะคะในวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งใครหลายๆคนนะคะต่างก็เข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งคู่เนี่ยเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะได้เลื่อนขั้นจากคู่จิ้นมาสู่คู่จริงกันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม จากการที่ทั้งคู่เนี่ยได้มีการร่วมงานกันนะคะหลายต่อหลายครั้ง จนเกิดโมเมนต์หวานๆที่ทำเอา FC แฟนคลับต่างก็ลุ้นก็เชียร์คู่นี้ให้กลายเป็นคู่จริงกันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม และในวันนี้ก็มาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของหนุ่มซันวงศธรเนี่ยก็ได้มีการคุกเข่าขอสาวแพรวพราวแสงทองแต่งงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งหลังจากที่ทางด้านของหนุ่มซันวงศธรนั้นได้มีการขอสาวแพรวพราวแสงทองแต่งงานกันไปแล้วเนี่ยทางด้านของแพรวพราวกับหนุ่มซันวงศธรเองนะคะก็ได้มีการเสิร์ฟโมเมนต์หวานๆเนี่ยผ่านทางโซเชียลกันไม่พักเลยละค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทางด้านของแพรวพราวเองนะคะก็ได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้อีกแล้วล่ะค่ะบอกว่าโลกนี้เนี่ยไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบและความรักที่ดีที่สุดไม่จำเป็นต้อง perfect ที่สุดแต่ความรักที่ดีที่สุดเนี่ยคือเลือกรักคนที่เห็นเรามีค่าที่สุดนั่นแหละที่ perfect นะคะพร้อมกันนี้นะคะทางด้านของแพรวพราวแสงทองก็ยังได้เสิร์ฟภาพคู่รักที่โอ้โหงานนี้เนี่ยหวานกันมากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะจนทำเอา FC แฟนคลับนะคะต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายอีกแล้วค่ะบางก็บอกว่าน่ารักชอบชอบจริงที่สุดค่ะแม่งื้อหวานไปอีกพบคนคลั่งรักนะคะถูกต้องแล้วลูกเลือกคนที่เห็นค่าของเราน่ารักมากๆถูกต้องค่ะรักคนที่ดูแลเราได้ให้เกียรติเราและคนรอบข้างรักเรารักครอบครัวเราแค่นี้ก็พอแล้วชีวิตมนุษย์คนคนหนึ่งขอให้น้องซันเนี่ยดูแลและใส่ใจน้องแพรวแบบนี้ตลอดไปนะคะจริงที่สุดค่ะว่าที่เจ้าสาวสวยมากเจ้าบ่าวหล่อมากครับบางก็บอกนะคะว่าเลื่อนผ่านไม่ได้เลยคนโสดก็เลยได้อิจฉาที่สุดแล้วเจ้าบ่าวเจ้าสาวคอยแม่สวยหล่อค่ะหวานมากเลยสวยหล่อน่ารักที่สุดค่ะที่สุดแค่นั้นแหละแต่ว่าใดๆแล้วนะคะงานนี้เนี่ยทางด้านของสาวแพรวพราวแสงทองก็โดนแซะจากชาวเน็ตอีกแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมโดยก็มีชาวเน็ตท่านหนึ่งนะคะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าถ้าพอไม่รวยเนี่ยเขาบอกเอาเจ้าดอกเด้อสิบอกให้นะคะซึ่งงานนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของแพรวพราวแสงทองก็ได้มีการตอบกลับชาวเน็ตท่านนี้ไปแล้วค่ะคุณผู้ชมคะบอกว่าสาธุขอให้รวยจริงๆรวยมากๆนะคะโอ้โหคุณผู้ชมค่ะงานนี้เนี่ยก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าทางด้านของแพรวพราวแสงทองตอบกลับชาวเน็ตท่านนี้เนี่ยแบบจึ้งกันไปเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชม